สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เอ็ดเมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันนะคะนี่นะคะ ที่สะพาน <laughs> ข้ามเป็นเมื่อก่อนเป็นแม่น้ำเนอะแต่ตอนนี้ก็มันก็กลายเป็นคลองไป เพราะว่าถนนตัดผ่านแล้วก็ทำให้แม่น้ำสายนี้มันไปไม่ได้ไกลเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่น้ำสายนี้นะคะอ่าล่องเรือไปสามารถไปขึ้นเรือใหญ่แล้วก็ล่องไปขึ้นท่าอ่าเรือใหญ่นะคะ จากตรงนี้ไปแล้วก็ไปขึ้นเรือใหญ่แถวอ่าวิเศษนะคะ แล้วก็ล่องไปที่ท่าเตียนที่กรุงเทพได้นะคะเพื่อนๆค่ะเมื่อก่อนนี้เป็นแม่น้ำที่กว้างนะคะ แล้วก็สะพานตรงนี้ในอดีตเป็นแค่สะพานไม้นะคะโค้งๆสูงๆนะคะ ให้ประชาชนข้ามคลองแต่ตอนนี้เป็นสะพานปูนแล้วนะคะ ก็เป็นสะพานมิตรภาพนะคะ เป็นสะพานมิตรมิตรภาพนะคะ ตรงนี้ก็สร้างใหม่นะคะ บรรยากาศนะคะ ริมน้ำอ่าริมคลองยามเช้านะคะนี่นะคะ ก็สดชื่นนะคะ มาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะปั่นพาเลาะแล้วก็แวะชมบรรยากาศยามเช้าไปด้วยกันนะคะ ก็ท้องทุ่งนานะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไปเลาะชมทุ่งนาธรรมชาติด้วยกันยามเช้านะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติเสียงนกเสียงกา <laughs> เสียงนกเสียงกาเสียงไก่นะคะเพื่อนๆค่ะอ๋อวันนี้เราขึ้นถนนใหญ่เลยนะคะ วันนี้ก็เลาะถนนใหญ่บ้างอ๋อที่นี่อาจจะรถไม่เยอะมากเหมือนที่ประทุมนะคะเพื่อนๆค่ะเราเลาะไปด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าไปด้วยกันกับเมย์นะคะก็เลาะปั่นไปเรื่อยๆอ่าไผ่นะคะ ยิ้มให้เราไม่รู้จัก <laughs> ดอกไม้สวยนะคะเพื่อนๆอย่างเงี้ยช่วงนี้นะ นี่ทุ่งนี้เขียวมากๆเลยเพื่อนๆว้าวคราวที่แล้วเอ็ดเมย์มา เพิ่งจะลงนะคะ เพิ่งจะลงตีน้ำลงนะคะ แต่รอบนี้แบบเป็นข้าวเขียวขจีแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตอนเอ็ดเมย์มารู้สึกเดือนนั้นจะเป็นเดือนกุมภานะคะกุมภาเนาะแค่เดือนเดียวเองนะกุมภามีนา เมษาก็เดือนกว่าๆเนาะที่เก็บเกี่ยวไปแล้วก็มีนะคะตรงนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนี่นะคะบรรยากาศทุ่งนาแบบโล่งเล่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็บ้านนานะคะบ้านนาธรรมชาติก็คือทุ่งนานะคะเพื่อนๆก็ชมธรรมชาตินะคะท้องนานกการ้องกันนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นถนนซอยเข้าบ้านของประชาชนนะคะ บ้านหลังนี้สวยนะคะ เป็นบ้านทรงไทย เมย์จะพาไปชมที่นาของบ้าน พ่อของลูกชายนะคะ อดีต อดีต อดีตพ่อของลูกเมย์นะคะ ก็ไม่ได้ทำเนาะนา อ๋อ ให้เขาเช่านะคะ ให้ญาติๆเช่าทำนะคะ นี่แปลงแถวนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ เตรียมไถเนี่ยนะคะ ไถ ที่นี่จะทำ ถ้ามีน้ำเยอะเขาก็จะทำเป็นนา นา นาได้หลายครั้งเขาเรียกนาปรังเนาะ แต่ถ้า รอฝนฟ้าอากาศก็จะเป็นนาปีนะคะ ก็จะมีการไถหว่านกันในช่วงหา มิถุนาเนาะ ก็รอฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ ท้องนาเพื่อนๆ นี่ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ อ๋อ หรือว่า เมย์ไม่แน่ใจ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เมย์จำผิดหรือเปล่า น่าจะเป็นแปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ นี่นะคะ ที่มีข้าวนี่นะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นที่นาของ พ่อเด็กนะคะ ก็ ดูเหมือนนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเจ็ดไร่นะคะ ตรงนี้เนื้อที่รวมทั้งหมดเจ็ดไร่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เมย์ไม่แน่ใจว่าข้ามมาฟากถนนนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นมีพี่น้องหลายคนเขาก็แบ่งแยกกันเนาะ แบ่งแยกกันเป็นตามสัดส่วน นะคะ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ ท้องนายามเช้านะคะ ปั่นเลาะชมบรรยากาศธรรมชาติด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทุ่งนา ก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็คงปั่นไปแค่ สุดทางแยกตรงนู้นนะคะ แล้วเมย์ก็จะ กลับนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตรงนี้ก็เพิ่งจะ ทำการไถเนาะ ไม่ทราบว่าหว่านไปหรือยังนะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆยามเช้า เราก็ปั่นไปคุยกันไปนะคะ สไตล์แอดเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เพื่อนๆเหงา <laughs> ก็คุยกันนะคะ มีอะไรแล้วก็คุยกัน ปั่นไปคุยไปสไตล์เม่ <laughs> ค่ะบรรยากาศ ลมพัดเย็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ยามเช้าแต่เดี๋ยวสักประมาณอ่าสิบโมงไปแล้วอะ <laughs> เก้าโมงสิบโมงไปแล้ว โอ้ย ร้อนตับจะแตกนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ ถนนมันก็จะเงียบเนาะ เพราะว่าสายแล้วคนก็เริ่มไปทำงานกันแล้ว นี่นะคะ ถึงสะพานข้างหน้านี่ก็จะแยกแบบเป็นไปหลายแยกนะคะ แยกซ้ายก็จะไปอำเภอโพธิ์ทอง แยกขวาเอ่อแยก แยกขวาก็จะไปอำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ แต่เมย์คงจะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ย้อนกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ไปโพธิ์ทองไปวิเศษชัยชาญนะคะ ป้ายมีบอกอยู่นะคะ มีรถรับส่งคนงานวิ่งรับส่งคนงาน ช่วงออกกะด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เมย์ก็คงแบบไม่ไปไกลมากนะคะ เพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวน้องจะเป็นห่วง <laughs> เพราะว่าปั่นจักรยานออกมาคนเดียวเนาะเราไม่ได้อยู่พื้นที่ประจำเนาะอ๋อโอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เมย์ก็จะขอลงคลิปนะคะ การปั่นจักรยานพาเลาะชมบรรยากาศอ่ายามเช้าท้องทุ่งนานะคะ บรรยากาศทุ่งนายามเช้ากับเมย์นะคะ ไว้ที่ตรงนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกัลยาณมิตร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์ตลอดมาเมย์กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love. Bye bye.